ครับผมก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางเคสอะไรนะครับมีรถไถคูโบต้ามานำเสนอ อีกหนึ่งรายการนะครับ วันนี้เป็น สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ แอล สี่สิบเจ็ด เอส พี คูโบต้า สี่สิบเจ็ด แรงนะครับ เป็นตัว เอส พี Special นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ สภาพเดี๋ยวให้ชมเครื่องนิ่มๆเลยครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีเยี่ยมครับคันนี้นะครับเก็บ รายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยพร้อมใช้นะครับ ดูเพียงแต่คมใบดันครับคมใบดันเหลือเยอะนะครับเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับชุดใบดัน สีล้อเก็บสีให้เรียบร้อยระบบซีล ซีลแห้งสีล้อนะครับเก็บเช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวการวิ่งการขับให้ชมดู ดอกยางหลังโอเคครับดอกสูงครับ กระทะนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับผานหน้าและผานหลังผานหลังเป็น สองสี่หก เอฟ นะครับ อ่านะครับตาช้างสวยๆเลยครับใบเต็มโครงดีครับไม่เชื่อไม่ดำสีเดิมเลยนะครับผานนี่ตัวสีเดิมๆนะครับผานสวยครับ ท้ายแห้งๆครับซีลแห้งสีล้อสีท้ายแห้งนะครับ อ่า ระบบซีลแห้งทั้งคันระบบไฟครบครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์หลัง นะครับผานใบเต็มนะครับ สองสี่หก เอฟ ตาช้างสีเดิมครับผานใบเต็มๆเลย อ่าตัวนี้ไถดีมากครับผานตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชม สภาพตัวรถก่อนนะครับ สี่เจ็ด เอส พี ปี ห้าแปด นะครับอุปกรณ์ใบดันหน้าผานหลังครับ ใบดันกับผานพรวนครับ สองสี่หก เอฟ สภาพรถสวยครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับอย่างดีสีเส้น เก็บรั่วซึมให้หมดนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับอ่ะสตาร์ทดูครับ ครับท่อเดิมๆครับเสียงนิ่มๆนะครับ อ่าโอเค ไฮดรอลิกขึ้นลงดูครับ หน้าหลังปกติครับหางไม่กระตุกนะครับอ่าดูอ่าเดี๋ยวลองวิ่งดูเลย อ่าไม่หอนนะครับนิ่มๆเลย สี่เจ็ด ตัวนี้สวยครับ สี่เจ็ด เอส พี ปี ห้าแปด นะครับ ยาวๆเลยยาวๆเลยครับยาวอีก วิ่งสักเกียร์สองพี่ก้อย พี่ก้อยเกียร์สองครับ เกียร์สองเกียร์สอง high สอง high สองอ่าเป็นเกียร์ทำงานอ่าวิ่ง high สองนะครับอ่า อ่าถอย high สองนะครับอ่าเพราะว่ารถรุ่น L ส่วนใหญ่จะทำงานอยู่ที่เกียร์สอง อ่าถ้าเกียร์สองดีเกียร์อื่นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ที่ใช้งานมากที่สุดคือเกียร์ high สองนะครับส่วนเกียร์อื่นไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าเทียบกับ high สองนะครับ นิ่มๆครับ แรงดีเกียร์ shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังคล่องตัวครับตัวนี้ สี่เจ็ด เอส พี ปีห้าแปดนะครับ อ่า four wheel ก่อน ใส่ four wheel แล้ววางใบดันรูดเพื่อนหลังครับใส่ four wheel four wheel อ่ากดลงอีกครับกดไปดันลงอีก อ่า ครับ four wheel ใช้งานปกตินะครับ อ่า โอเค เฮ้ยพ่อพี่ก้อยวู้ <laughs> โชเฟอร์ เอ้พ่อพ่อ ดับเครื่องเลยครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า สี่เจ็ด เอส พี ปีห้าแปด สภาพสวยๆครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกพร้อมสมบูรณ์ดีครับ อ่า พร้อมกับใบดันหน้าพันหลัง ครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคสอะไรนะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้นแถมส่งฟรีนะครับ สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ รถสภาพสวยๆครับ สี่เจ็ด เอส พี ปีห้าแปด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ